สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพามาชมไฟในเมืองนะคะเส้นทางบุีรัมมาราธอนนะคะอันนี้เป็นเส้นทางในเมืองนะคะทุกคนดูเส้นทางนี้ยังไม่มืดนะคะมืดก็คงจะสวยกว่าน,นี้นะคะทุกคนพ่อ,อ,อพาพอ่อพามาเที่ยวแล้วนี่ไงลูกนี่นะคะซุ้มต่างๆอ,อันนี้ซุ้มตาทัวนี้ป่ะอันนี้ซุ้มที่ไหนดีน้เนี่ยไม่บอกจังไม่บอกอำพึงเลย ท่านป้ามายูซุมนี่ว่อเคพ่อแม่แม่ดิกเกิลท่าป้ามยูซุมนี่บ่อันนี้เป็นอันนี้เป็นโซนในเมืองนะคะทุกคนโซนในเมืองพาดูโซนโซนในเมืองก่อนนะคะเป็นเส้นทางวิ่งมาราธอนนะคะวีร์มาราธอนอันนี้ก็ม่มีใครมาอันนี้ของอำเภอลำเปี่มาดนะคะของลำเปี่มาดเชี่ย เก่งมากเก่งมากกลางคืนน่าจะสวยกว่านี้อันนี้ซามชาพาเชียโอ้โนนทสุวรรณพิทยาคมโรงเรียนนนสวุวรรณพิทยาคมทางน้าไปทางนู้นอีกนะคะแต่ไม่ได้ไปนะคะจะเลี้ยวก่อน <c oughs> เดี๋ยวมันมีทางเี้ี้ดวหรออ่านี่นะคะสะพานสะพานยาวนะคะ <c oughs> สะพานละลมค่ะ นี่เป็นเส้นเส้นนอกนะถ้าเส้นในจะขนาดไหนอืมอันนี้คือไม่เส้นเลเส้นในแหละเริ่มออกมาข้างนอกแล้วมีโรงเรียนไหนไหม่เขียนไว้ไหมไม,ไม่มีนี่ออกมาละลมแล้วนะคะเราจะเลี้ยวเลี้ยวขวาไปทางอนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่งนะคะ ขวามาทางอนุสาวรีราชการที่1แล้วนะคะวงเวียนนะคะเราจะออกซ้ายไม่ได้เพราะว่าเขาจะมีมัสคอตเขาจะมีช้างอยู่เราก็จะไปตามวงเวียนเลยแล้วก็เลี้ยวออกซ้ายนี่นะคะ้ออายแล้วปรดไม่ได้เพราะมันมีช้างไม่ได้ค่ะไปตามวงเวียนนะคะ อนุสาวรีย์ก็สวยมากเลยนะคะชัดพดระอะไรนะลูกพุทธยอดฟ้าจุฬาลูกจะไปทางขวานะคะนี่ตรงนี้นะคะตรงนี้เป็นสวนเฉลิมพระเกียรตินะคะก็จะมีช้างอยู่ตรงนี้นะคะ เตรียมละเตรียมเชียร์ละแม่พาจากเมื่อไหร่นี่นี่นะคะชางหนึ่งตัวนี่แม่ยู่ตรงไหนแม่ไปเชียร์เดี๋ยวจะพาไปนี่แหละค่ะเดี๋ยวพาไปค่ะนี่อันนี้นครเทศบาลนครบุรีรัมย์นะคะตรงมาเรื่อยนะคะเส้นเส้นหน้าวิทยาลัยเกษตรนะคะเขาจะจัดเองหมดเลยใช่ไหมใช่ค่ะ